สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้จะมารีวิวคูโบต้า L4508DT จดทะเบียนปี 53ค่ะคันนี้ เป็นรถจดทะเบียนปี 53ทางร้านเพิ่งเก็บงานเสร็จค่ะ สวยเดิมมาก ทางร้านเก็บงานสีให้รอบคันนะคะ แล้วก็เช็คจุดรั่วซึมระบบไฟค่ะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องประกอบให้เรียบร้อย คันนี้อุปกรณ์ก็จะได้เป็นมีดด้านหน้าผานพวนค่ะ เปิดราคาขายที่ 225,000 บาทค่ะลูกค้า 225,000 บาทค่ะ พร้อมเก็บงานเรียบร้อยค่ะ ก็เบาะใหม่นะคะ ตัวนี้เบาะใหม่แล้วก็ทำสีให้ใหม่ทั้งคันเลย เราเช็คจุดรั่วซึมให้เรียบร้อยค่ะคันนี้พร้อมใช้งานเลย สนใจรถไถค่ะ 098-2601158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ
ขยับข้างเดียว ถ้าจับแขนซ้ายข้อศอกซ้ายกับเข่าซ้ายชนกัน
คันนี้ก็เปิดราคาขายแค่ 225,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า คุ้มมากค่ะได้อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานพวนค่ะ เล่มเอกสารครบนะคะคันนี้เล่มเอกสารครบ สนใจรถไถสอบถามได้นะคะ
ในโจทย์โยนของรู้นี่ก็มีชาวบ้าน